ก็จะมีเตือนก่อนการชนและช่วยเบรกอัจฉริยะ ตัวนี้ทำงานโดยเรดาร์หลังโลโก้แล้วก็กล้องนะครับ 2023 มีกล้องมาให้แล้วนะ 2 ตัวช่วยกันทำงานแม่นขึ้นนะครับ สวัสดีครับ เซลเกมนิสสันสกลนครนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวรองท็อปของ All New Nissan Almera Turbo Minor Change 2023 นะครับ ตัวนี้เป็นสีเทานะครับ กันเมทัลลิก ตัวนี้จะมีค่าสีอยู่ 5,000 บาท สังเกตว่าตัวไฟเขาจะเป็น LED แล้วนะครับ จะมีไฟ Signature Light นะครับผม ก็ให้ความสว่างที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ ในที่สายตามนุษย์รับรู้นะครับผม ในส่วนของล้อนะครับ ที่เขาให้มาจะเป็นขอบ 15 นะ ใส่ยาง Bridgestone มาครับ แล้วก็มีโลโก้ใหม่ ตรงนี้ครับโลโก้ใหม่ของนิสสัน เริ่มใส่มาที่รุ่น Almera ก่อนนะครับ ด้านข้าง กระจกเขานะครับ พับออโต้นะ ล็อกพับออโต้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ เป็นเส้น LED สำหรับรถคันอื่นสวนมาก็จะเห็นชัดนะครับผมในตัวของไฟเลี้ยวของเขานะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นเส้น LED ผมมาด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเขาจะเห็นว่าเป็นเส้นนะครับ แบบทรงมุมแมลงนะ เนี่ยฮะ เป็นทรงมุมแมลงสวยงามครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับผมมีให้ ด้านหลังก็เป็นโลโก้ใหม่นะครับ ทรงด้านหลังจะยังไม่เปลี่ยนนะครับ ในปี 2023 ยังคล้ายกับตัวปี 2022 เลยนะครับ มาดูด้านซ้ายนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ อยู่ด้านซ้าย เติมได้นะครับ E20 โซฮอล์9195 นะครับผมเดี๋ยวลองเปิดเข้าไปดูฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะครับ เปิดเข้ามาจะเห็นเลยครับ วัสดุแรกนะครับ แดชบอร์ดสีม่วงน้ำเงินนะครับ สวยงาม นี่กระจกไร้ขอบครับ ตัว V มีมาให้แล้วครับผม ด้านบนนะครับ ปุ่ม SOS นะครับผมกดแช่นะ ใช้งาน แต่ว่าถ้ากรณีเกิดอุบัติเหตุ Airbag ทำงานเขาจะมี call center โทรมาให้อยู่แล้วนะครับ ก็ด้านข้างนะครับ ในมุมมองก็กว้างดีนะครับ ขึ้นสะดวกดีนะครับ ก้าวขาขึ้นสะดวกดี เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ถ้าสนใจเป็นเบาะหนังก็แจ้งได้ครับ แจ้งที่ปรึกษาการขายได้เลย ที่รองแขนเป็นหนังให้อยู่แล้วนะครับผมมีที่ใส่ของให้ด้วยนะครับผม เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมจะมีเกียร์ L ให้นะครับ หมายความว่าเป็น change เกียร์ต่ำให้นะครับสำหรับกรณีขึ้นเนินชันหรือขึ้นเขานะ ปุ่มสตาร์ทนะครับ คล้ายกับรถสปอร์ตเลย จะอยู่ตรงนี้นะครับผม ชัดเจนก็กดง่ายดี แล้วก็ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้จะมี สัญลักษณ์ว่า Start Engine Stop นะครับ ก็เห็นชัดครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งดู กดหนึ่งครั้งครับ ระบบไฟทำงาน ตรงนี้จะมี Wireless Charge ให้นะครับผมก็สำหรับลูกค้าที่ต้องการชาร์จแบบไร้สาย ก็จะมี Wireless Charge ให้ แอร์นะครับ เป็นแอร์ที่ปรับอุณหภูมิ โดยมีตัวเลขขององศาบอกให้นะครับผม ก็ด้านซ้ายจะเป็นปรับ พัดลม ด้านขวาจะเป็นปรับองศา นะครับ ตัวนี้เป็นที่เชื่อมต่อมือถือนะครับ ก็ได้ทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ช่องไฟต่อ 12 โวลต์ มาส่วนของหน้าจอนะครับ 8 นิ้ว ทัชสกรีน แสดงกล้องรอบคันนะครับ คันนี้จะมีกล้องรอบคันให้นะ ก็ปรับหรี่แสงได้นะครับ ปรับหรี่แสงได้ ครับ กลับมาเรื่องกล้องรอบคันนะครับ ของนิสสันพิเศษกว่าก็คือมี MOD เตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ เมื่อเราขณะถอยหรือจอด นะครับ ก็ถ้ามีสิ่งอะไรเคลื่อนไหวเขาจะจับ แล้วก็แจ้งเตือนเรานะครับ โดยกล้องนะครับ การจับ กดคาเมล่าอีกครั้งหนึ่งจะเป็น แจ้งด้านซ้ายนะครับ เวลาเราจอดชิดฟุตบาทนะ จะมีกล้องด้านซ้ายให้ดู เล็งด้านซ้ายจอดชิดนะครับ ก็ใช้งานง่ายครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay Android Auto นะครับ มาส่วนของหน้าปัดนะครับ ก็หน้าปัดตัว 2023 ก็เหมือนกับตัว 2022 นะครับ TFT จอสี 7 นิ้วนะครับผมด้านซ้าย บอกสถานะวัดรอบ ด้านขวาบอกความเร็วรถนะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสถานะรถ ตอนนี้แจ้งว่าเป็นเกียร์ P จอดอยู่นะครับ เราสามารถเลื่อนดูได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อ มีเดีย ค่า average การกินน้ำมันต่างๆนะครับ สามารถดูได้ที่เมนู average ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเร็วนะครับ ก็บอกทั้งตัวเข็มวัด แล้วก็มีทั้งความเร็วที่เป็นจอดิจิตอลด้วยด้านซ้ายนะครับ ก็ setting ได้ครับ แต่ว่าตัว VL เขาจะมีตัววัดลมยางให้ด้วยตัว V รองท็อปไม่มีนะ พวงมาลัยตัว V รองท็อปแต่ได้หนังแท้นะครับ ผมหุ้มหนังแท้มาแล้ว ก็ใช้ไปนานๆนะครับ หนังไม่สึกวัสดุดี ด้านซ้ายนะครับจะเป็นชุดควบคุมเรื่องของ media นะครับ เสียง เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยน track เพลงนะครับผมแล้วก็ปุ่มเลื่อนเมนูของหน้าจอ TFT นะครับ ตรงนี้ โลโก้ใหม่ครับ ตัว 2023 พวงมาลัย D shape ครับ เวลาเราเลี้ยวเนี่ยจะดูสปอร์ตแล้วก็ตัวนี้ไม่กินพื้นที่หน้าขาด้วยครับ ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของ Cruise Control นะครับ เป็นตัวล็อกความเร็วนะครับ ตัวนี้ ก็สวยดีครับ ม่านจะให้มาทั้งสองด้านนะครับผม ม่านให้มาทั้งสองด้านเลย มีกระจกให้สองด้านด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นไฟส่องรถนะ ไฟส่องห้องโดยสาร นะครับ ข้างบนก็เป็นปุ่ม SOS นะครับ อย่างที่ทราบนะครับก็ในของ All New Almera 2023 นะครับ ตั้งแต่ตัว V รองท็อปเนี่ยขึ้นไป เขาจะมี Nissan Connect Service ให้นะครับ ก็เชื่อมต่อแอปครับผม เชื่อมต่อแอป ก็สามารถล็อกรถ สามารถกระพริบไฟแจ้งเตือน คนที่มาใกล้รถ เปิดประตูรถ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เช็คการขับขี่ เช็คสถานะรถ จับตำแหน่ง เราให้มา 3 ปีนะครับ ให้มาใช้ 3 ปีก็หลังจากนั้นก็มีให้ต่อได้ครับ ต่อได้ เดี๋ยวจะมีราคาแจ้งทีหลังเนาะ ไม่แพงครับ แล้วก็รองท็อปเนี่ย เขาสามารถสตาร์ทรถผ่านตัวรีโมทได้ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะ เดี๋ยวมานั่งฝั่งคนขับดู เนี่ยครับ กุญแจอัจฉริยะเขาถ้ามีกุญแจติดรถนะครับ ถ้ามีกุญแจติดรถอ่ะ เปิดไม่ได้นะครับ ต้องเอากุญแจออกจากรถ แต่ถ้า กุญแจไม่อยู่กับเราก็เปิดไม่ได้นะครับ ต้องมีกุญแจในรัศมีที่เขาเปิดได้นะ ตัวนี้ ปึ๊บเข้ามา ปรับเบาะนะครับ เพิ่ม ตัวนี้ครับ เป็นคันโยกนะครับ ถ้าปรับเอนจะอยู่ด้านหลังนะ ก็มีทันนั้นง่ายครับ พวกนี้ เวลาเกิดปัญหามาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายสูง นะครับ ตัวนี้จะเป็นเรื่องของไฟ ถ้าเป็นรองท็อปก็มีไฟออโต้ให้นะครับ ปกติจะมีในท็อปนะตัว 2022 อ่ะ รองท็อปปี 2023 มีมาให้แล้วนะครับ เปิดปิดไฟอัตโนมัติ มีกล้องนะครับ เนี่ยมีกล้องตรงนี้นะครับ กล้องจับว่าความเข้มของแสงเท่าไหร่ก็เขาก็จะเปิดไฟให้นะ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านขวานะครับ สวิตช์แรกนะครับ ขออภัยครับ อยู่สวิตช์2นะครับ ด้านขวาสุด ฝากระโปรงหน้าอยู่สวิตช์แรกครับผม คันเร่งนะ ก็นิ่มนวลดีครับสำหรับ Almera เครื่องพันเทอร์โบเนี่ย นิ่มนวลครับ ก็หลายคนที่ใช้มาก็ถือว่าออกตัวดีแรงบิดดีนะครับ เร่งแซงมั่นใจ นี่ด้านหลัง ถ้าเป็นเบาะหนังสวยเลยนะครับ แจ้งที่ปรึกษาการขายได้นะ แต่ว่าคันนี้เขาก็ให้แอร์แบ็กมาทั้ง 6 ลูกแล้วนะครับ ก็จะมีคู่หน้าทั้ง2ม่านด้านข้างนะครับ แล้วก็เป็น soft ที่ด้านข้างของเบาะหน้าทั้งสองนะครับผม บ้านด้านข้างก็จะกางป้องกันกระจกนะ คาร์ซีทสำหรับเด็กนะครับ มีมาให้นะ แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ 1 จุดสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเด้อนี่ครับกุญแจเขาปุ่มแรกก็คือสตาร์ทรถนะครับ ใช้ได้2ครั้ง ครั้งที่3คุณต้องไปรีเซ็ตในปุ่มสตาร์ทของตัวรถใหม่นะครับผม สตาร์ทกับปิดเครื่องยนต์อยู่ในปุ่มเดียวกันนะ Almera ครับเป็นรุ่นหนึ่งที่คนใช้แจ้งว่าท้ายเก๋งกว้างมากนะครับ เขาเคลมว่าใส่กระเป๋าเดินทางได้ 2-3 ใบใหญ่ๆเลยนะ ครับผมรองท็อปและท็อปชุดปะยางฉุกเฉิน พร้อมปั๊มลมมาให้นะครับผม หัวลากจูงนะครับ มีมาให้ ก็ใช้งานสะดวกดีครับ เวลาเกิดยางรั่วก็สามารถใช้ได้ด้วยตัวเองนะครับ ครับ ย้ำอีกทีออปชั่นในเรื่องของตัว V ที่ให้มาจากตัว EL นะครับ ก็จะมีเตือนก่อนการชนและช่วยเบรกอัจฉริยะ ตัวนี้ทำงานโดยเรดาร์หลังโลโก้แล้วก็กล้องนะครับ 2023 มีกล้องมาให้แล้วนะ 2 ตัวช่วยกันทำงานแม่นขึ้นนะครับ เบรกได้เสถียรนะครับ จับรถได้เสถียร จับวัตถุได้เสถียรขึ้นนะครับผม แล้วก็มี Cruise Control มาให้นะครับผม กล้องมองรอบคันอย่างที่แจ้งนะครับ จะมีกล้องมองรอบคันมาให้เลย ก็ระบบความปลอดภัยของกล้องมองรอบคันของนิสสันเนี่ย ก็ถือว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำกล้องมองรอบคันมายาวนานมากเลยนะครับ ลูกค้าลองหาข้อมูลดูนะว่านิสสันเป็น เจ้าแรกหรือเปล่าในการทำรถที่มีกล้องมองรอบคันนะ นี่ครับ และพิเศษก็คือย้ำอีกที MOD นะครับ เตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคันนะครับ แสดงกล้องด้วยวัตถุเคลื่อนไหวแจ้งด้วยนะครับผม ขนาดถอยแล้วก็ขนาดจอดนะจ๊ะ นี่ดูมุมซ้ายได้ด้วยกำลังจอดฟุตบาทสำหรับมือใหม่นะครับผม ตัวนี้ใช้งานดีแน่นอน นะครับ ขับรถยังไม่แม่นนะครับ ควรซื้อรถที่มีกล้องมองรอบคันนะจ๊ะ ครับวันนี้ก็ พามารีวิวของตัวรองท็อปนะครับ Almera 2023 จอดบนโชว์รูมเป็นสีเทาพอดีครับ สียอดฮิตเลยนะ ในตัว 2020 แล้วก็ 22 เป็นสีที่ขายดีมากครับผม ท้ายคลิปแล้วเรามาแจ้งโปรโมชั่นนะครับ เป็นเรื่องของดอกเบี้ย 1.99 ดาว 25 ผ่อน 48 งวด ฟรีประกันชั้น 1 นะครับผม ของแถมอื่นเพิ่มเติมสอบถามที่ปรึกษาการขายได้ ผมเซลเกม โทร 0883399258 ที่นิสสันสกลนะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ ปรึกษาข้อมูล การออกรถช่วยเหลือ บริการสอบถาม เรื่องต่างๆนะครับ หรือบริการเรื่องสินเชื่อไฟแนนซ์ก็สอบถามได้นะครับ ผมประสานงานให้นะ ก็สวยครับ กระจังหน้าเขาตัดด้วยโครเมียมด้วย 6 แถบนะครับ ตัวนี้เหมือนกับนิสสันเวอร์ซ่าของทางฝั่งอเมริกาเขาเลยนะครับ น่าจะเป็นต้นแบบโมเดลที่คล้ายกันนะครับ สวยมากเลยเวลาโดนแดดสีนี้กันเมทัลลิก โอ้โห ออกหรูหรามากเลยนะครับผม